ถึง 2024 1. ดีว็อกโอริกี้ไม่ได้ฟาวล์เฉยเลยปี 2019 ฤดูกาลนั้นลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเป็นสมัยแรกในรอบ 3 ทศวรรษ โดยคูดได้รับบทบาททำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในห้อง VAR แมตช์ที่หงส์แดงออกไปเยือนถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เกมนั้นมาคัส แรดฟอร์ดเป็นคนยิงประตูขึ้นนำให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่มีประเด็นที่น่าสนใจก่อนหน้านั้นก็คือดีว็อกโอริกี้โดนวิกตอร์ลินเดเลิฟเตะจากด้านหลังจนลงไปนอนกลิ้ง แต่กรรมการในสนามปล่อยให้เล่นต่อและนำไปสู่ประตูขึ้นนำ1-0 ของเจ้าบ้าน แม้จังหวะดังกล่าวคูดที่ทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน VAR ได้ทำการเช็คและมองว่าไม่ใช่จังหวะฟาวล์ แต่เดชบุญที่บทสรุปสุดท้ายลิเวอร์พูลตีเสมอ 1-1 ในช่วงท้ายเกมโดยหลังจบแมตช์ดังกล่าวคล็อปออกมาพูดว่าประตูที่แมนยูไนเต็ดได้เป็นการแสดงให้เห็นว่า VAR ยังคงมีปัญหา 2. โรเบิร์ตสันประท้วงจนหัวร้อนปี 2020 ในฤดูกาลที่